ฝนตกแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้หลังจากที่ได้หว่านข้าวเมื่อวาน บ่ว่าแต่ผมดีใจ พ่อแม่พี่น้องหลายท่านก็คือสิดีใจนำกัน จะได้หว่าน อากาศจะได้เย็นสบาย อากาศจะฮ้อนปานใด แต่จิตใจอย่าฮ้อนนำเด้อครับผม แม่นกก็ดีใจออกมาเล่นน้ำแต่เช้า ออกมาหาอยู่หากินคือกันกับพวกเฮา พักผ่อนแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้กับงานกันต่อไป ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป แม่นบ่ครับพี่น้อง สำหรับผมมันกะส่ำนี้ของชีวิตคน ฝนเซาตกกบกะฮ้องส่งเสียงดัง ผมก็มีโอกาสไปส่องไปจับกบ อย่าเว้าอย่าว่าให้กันเด้อกบเอ้ย พอมิดเสียงแน่ก็เลยรู้ว่ากบมันขึ้นโคมกัน อ่านฟีเจอริ่งกันครับพี่น้อง แม่บักใหญ่จะแม่นเจ้าของ กอดกันอิงติ่ง เจ้าของโตน้อยๆเว้า เอาแนวมักบ่ว่าให้กัน จัดไปกบเอ้ย ย่างออกไปเจอคุณหอยทาก คิดฮอดพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผมครับ เพิ่นบอกว่าตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานหน่อย เทวดาเพิ่นว่าตื่นเช้ากินน้ำมะพร้าว เป็นน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ ความผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสอน เอาเป็นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพี่น้อง เบิ่งปลาหางนกยูงลูกชายเลี้ยงไว้ จะแม่นดีใจหลาย ฝนตกปลาดีใจ เอาหลาย รอกินอาหาร แม่นคือกันหมด สิ่งมีชีวิตในโลกใบนี้ การเข้าใจชีวิตของเจ้าของมันดีหลายเด้อครับพี่น้อง บางคนมัวแต่ให้กำลังใจคนอื่น คิดนำคนอื่นหลาย แต่ลืมให้กำลังใจเจ้าของ บ่ฮักบ่แพงเจ้าของเลย เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจ เอาเป็นว่าเฮาใช้เวลา 10 นาทีดีกว่าใช้เวลาเป็น 10 ปีเพื่อค้นหาตัวเอง เข้ากันบ่ล่ะฮึ อยู่นำกันฮักแพงกันไว้ ดังคำผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า ความตายมันแขวนคอมาซุบาดย่าง มื้อเช้ามาเห็นหน้ากันยังว่ายังครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์พูดคุย หัวใจบันทึกเป็นรายการโปรด มีประโยชน์แชร์ให้เพื่อนๆแน่เด้อครับผม